สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ลุงน้ำตาลก็มาอยู่บริเวณ อ่า ตอนนี้เป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ พอดีลุงน้ำตาลเนี่ยมี ภารกิจต้องไปทำงานที่ระยองนะครับ แล้ว ก็เลยมีแผนว่า เดี๋ยวถ้าทำงานเสร็จนะครับ จากจุดที่ไปทำงานเนี่ย ซึ่งมันก็อาจจะไม่ห่างจาก ชายหาด ที่ระยองนะครับ ซึ่ง ชายหาดที่ระยองก็มีหลายหาดนะครับ ก็ เยอะนะครับ เยอะหาดแม่ลำพึง หาดสวนสน หาดแม่พิมพ์ หาด แสงจันทร์อะไรพวกนี้เยอะแยะหาดพงหาดพาเนี่ย ก็ เลยมีแผนว่า จะไปหา อ่าเก็บบรรยากาศบริเวณชายหาดนะครับ ใกล้ๆจุดที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ลุงน้ำตาลเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชม ไปเลาะชมบรรยากบรรยากาศที่หาดไหนนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ อาจจะนะครับ อาจจะเป็นหาด แม่ลำพึง หรือไม่ก็อาจจะเป็นหาด แสงจันทร์ก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะได้ไปที่ไหน ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยว พาไปชมความสวยงามของชายหาดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ อากาศร้อนอบอ้าวใช้ได้เลย ก็เหมาะสำหรับไปเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำที่ทะเลนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ก็ขี่มาจากเส้นเลียบ มอเตอร์เวย์นะครับ ตอนนี้ออกมา เส้นที่เลี้ยวออกมาจากเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ จะไประยอง ก็ตรงนี้เขาเรียก เขาไม้แก้วนะครับ ทางจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะออกไปเขาไม้แก้ว ระยองก็ตรงไปนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะ แวะกินอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ลุงน้ำตาลเคยมานั่งกินอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ข้างทางเนี่ยไปข้างหน้าอีกไม่ไกลก็คือ จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน เป็นอาหารแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะเป็นอาหารแบบบ้านๆนะครับเป็น เหมือนแกงมะละกอเหมือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ตอนอ่าที่เคยมากินนะครับเคยสอบถามเขานะครับ ก็เจ้าของร้านก็เป็นคนชลบุรีเนี่ยนะครับเป็นคนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นบริเวณโป่งนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยอ่าบ้านอ่าไม่ คือตำบลโป่งนะครับ ก็ เป็นอาหารแบบ ซึ่ง ถ้าเราไปตามตลาดทั่วไปมันก็จะ ไม่ค่อยได้กินอาหารจำพวกนี้แล้วนะครับ เพราะแม่ครัวเนี่ยเขาเป็น อาหารทำแบบเป็นพื้นบ้านเลยอ่ะ ซึ่งรสชาตินี่ต้องบอกว่าเด็ดเลย แล้วก็เป็น อาหารจานเดียวนะเป็น ข้าวแกงนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่า เนี่ยรู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ไปกันเลยครับ ก็มาถึงแล้วนะครับข้างในก็มีที่จอดรถ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลุงน้ำตาลจะได้กินอะไรวันนี้ ก็ค่อนข้างโอเคเลยข้างในมีที่จอดรถ มีอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน นี่นะครับเป็นหน้าตาน่ากินทุกเมนู วันนี้ลุงน้ำตาลเลือกกินอ่าแกงเนื้อนะครับแกงเนื้อกับกุนเชียง จะเดี๋ยวไปดูกันนะครับหน้าตาอาหาร เคยมากินรอบที่แล้วเนี่ยติดใจ นี่นะครับ เมนูที่ลุงน้ำตาลกินวันนี้ก็นี่นะครับแกงเนื้อกับกุนเชียงนะครับ ก็เยอะ น่าจะอิ่มแบบจุกๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตแวะไปกินก่อนนะครับ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยความหิวอย่างแรงไปเดี๋ยว ลุงน้ำตาลจะเดินทางต่อไประยองกันเลยนะครับ ไปตอนนี้เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเดินทางต่อไปที่ระยองเลยนะครับ ก็อิ่มแล้วเดินทางต่อ เจอกันอีกทีที่ระยองเลยนะครับ นี้ก็เดินทางมาถึง ทางที่จะลงไปที่หาดแสงจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปดู บริเวณชายหาดแสงจันทร์นะครับว่า จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายเข้าไปนี่นะครับแยกนี้ ก็ ถนนท่าบรรทุกนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ก็ ลุงน้ำตาลไปทำงานมาเสร็จแล้วนะครับก็แวะมาดู ลุงน้ำตาลเคยมาหาดแสงจันทร์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็ซึ่ง ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นลานโล่งแดดจัดมากไม่สามารถถ้าจะมาปูเสื่อมาปิกนิกมาอะไรเนี่ยก็ต้องรอให้แดดล่มลมตกนะครับ ส่วนจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมานั่งตอนกลางวันเนี่ยก็จะเป็น ตรงเข้าไปเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายมันไม่มีร่มนะครับ ตรงเข้าไปเนี่ย พอสุดหาดแล้วให้เราเลี้ยวขวานะครับ ให้เราเลี้ยวขวาไปมันจะเป็นจุดที่มีต้นไม้บังแดดบังบังแดดบังฝนนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับว่า ชายหาดแสงจันทร์ที่นักท่องเที่ยวชอบมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจ จะหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ลุงน้ำตาลเข้ามาถึงชายหาดแล้วนะครับ บริเวณชายหาดก็จะมีรูปปั้น นางยักษ์นะครับนางยักษ์จากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะครับอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาไปนะครับเพราะชายหาดแสงจันทร์เนี่ยจะต้องเลี้ยวขวาเข้าไป ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาเรียกหาดสุชาดานะครับ เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะเป็นหาดสุชาดา แต่ถ้าเลี้ยวขวามาเนี่ยเขาเรียกหาดแสงจันทร์นะครับ ก็นี่เลยนะครับให้เพื่อนๆดูมี แม่ค้าแม่ขายนะครับรถสำล้อนะขายข้างทางแล้วก็มี เต็นท์นะครับอ่ามีเตียงผ้าใบให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้นั่งแล้วก็จะเป็นทิวสนนะครับช่วงนี้ ไปเดี๋ยวจะหาว่า ตรงไหนสามารถให้ลุงน้ำตาลจอด เดินเก็บบรรยากาศได้นะครับ ซึ่ง บริเวณชายหาดแสงจันทร์ด้านนี้เนี่ยจะให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะมีบังเกอร์นะครับ นี่นะครับ คิดว่า เวลา อาจจะแรงนะครับ มีคลื่นที่แรงนะครับเขาก็เลยต้องทำบังเกอร์พวกนี้ไว้เพื่อป้องกัน ป้องกันคลื่นนะครับแรงคลื่นเพื่อไม่ให้ซัดนักท่องเที่ยวนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูว่าจะมีตรงไหนหาให้มีที่จอดได้บ้างนะครับ นี่นะครับจะมีบังเกอร์ตลอดเลยนะครับตลอดเส้นทาง ตลอดชายทะเลเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันซึ่งจริงๆด้านนี้ ก็มีร่มให้นักท่องเที่ยว เนี่ยจอดเรียงรายอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถจอดแล้วไปนั่งใต้ร่มสนนะครับ ร่มสนเนี่ยก็จะบังแดดได้อย่างดีเลยก็ นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่เต็มเลยวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดกัน ตอนนี้ก็มาเก็บบรรยากาศคร่าวๆบริเวณชายหาดแสงจันทร์นะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับเนี่ยให้นั่งกิน ฝั่งโซนด้านโน้นก็จะเป็นพวก ร้านอาหารเป็นพวกรีสอร์ทนะครับ ด้านนี้ทางทะเลเนี่ยก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับมันจะมี บังเกอร์เนี่ยไว้กันคลื่น ก็คิดว่าเวลามีพายุมีอะไรน่าจะคลื่นแรงน่าดูนะครับ ก็ นี่เลยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งปูเสื่อปิกนิกกัน ก็เดี๋ยวลงไปดูนะครับว่าน้ำทะเลจะสะอาดหรือเปล่านี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาปูอ่ากลางเปนะครับเล่นนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปดู น้ำนะครับ น้ำที่บริเวณชายหาดแสงจันทร์นะครับว่า น้ำบริเวณนี้สะอาดหรือเปล่า เพราะว่า ต้องบอกเลยว่า ชายหาดแสงจันทร์เนี่ยเป็น ชายหาดที่อยู่ในตัวเมืองระยองเลยนะครับอยู่ใจกลางเมืองระยองเลย ก็จะมีเนี่ยพวกตึกโรงแรมร้านอาหาร ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ไปดูน้ำกันว่าน้ำสะอาดไหมครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาอยู่ที่ชายหาดแล้วนะครับ ก็ น้ำสะอาดนะครับต้องบอกเลยน้ำสะอาดมาก แต่ให้เพื่อนๆดูนะครับขนาดมีบังเกอร์บังเกอร์ที่ กันคลื่นนะครับ น้ำค่อนข้างจะแรงนะครับคลื่น คลื่นที่บริเวณชายหาดแสงจันทร์เนี่ย คลื่นค่อนข้างจะแรงนะครับก็เวลาถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็มาเล่นน้ำก็ อยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนี่ย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องทำบังเกอร์ไว้ก็คือคลื่นค่อนข้างจะสูงและแรง ก็ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆก็อันตรายนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบนบังเกอร์นะครับไปมองดูไปข้างล่างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำทะเลค่อนข้างจะใส สะอาด ดีเลยทีเดียวนะครับ ไปขึ้นไปดูด้านบนนะครับ โอ้โห นี่ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม ต้องทำบังเกอร์ไว้ดูคลื่นนะครับ ดูคลื่น นี่นะครับ คลื่นบริเวณนี้ค่อนข้างจะแรง แรงมากนะครับ ก็ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆมาเล่นหลังบังเกอร์ด้านนี้นะครับควรจะเล่นบริเวณด้านในด้านนู้น เพราะว่าด้านนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับดูดูคลื่น แรงมาก โอเค นี่นะครับ จะซูมไปด้านนู้น ก็บรรยากาศดีเลยแต่ก็ ต้องแนะนำเพื่อนๆห้ามมาเล่นนอกนะครับเพราะคลื่นค่อนข้างจะแรง ให้เล่นบริเวณด้านในนี้จะดีที่สุดนะครับ เก็บบรรยากาศ พอสมควรแล้วครับ ก็ ก็เหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับก็ลุงน้ำตาลก็ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่อยู่ ต่าง อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับได้ดูคลิปก็ มาท่องเที่ยว ทะเลภาคตะวันออกนะครับไม่เป็นชลบุรีระยองจันทร์ตราดเนี่ย ก็มีทะเลสวยๆให้เพื่อนๆได้เล่นน้ำ ให้ได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็กันเยอะๆนะครับ หนึ่งไทยช่วยไทยเราก็ได้จากพี่น้อง เนี่ยพ่อค้าแม่ขายที่ค้าขายอยู่บริเวณนี้ อ่าก็สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยว ลุงน้ำตาลจะ ขี่เลาะๆนะครับเลาะๆไปดูด้านนู้น เลาะๆไปดูด้านนู้นนะครับแล้วจะถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับแต่คิดว่าคงจะไม่ลงเดินดูสำรวจดูนะครับก็จะขี่รถเลาะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็จะกลับเลยเพราะว่า มีงานต่ออยู่ที่ อ่าพัทยาอีกที่นะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ต้องไปที่พัทยาไปทำงานต่อนะครับ ไปเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศด้านโน้นกันนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากจุดที่ลงไปถ่ายเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยคิดว่าตอนเย็นเนี่ย น่าจะมีร้านอาหารเข้ามานั่งเปิดเพื่อ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นพวกโรงแรมเป็นห้องพักรายวัน แล้วก็เป็นรีสอร์ทนะครับเนี่ยขวามือ ด้านนี้ก็จะมี เตียงผ้าใบมีอะไรบริการนะครับก็ จริงๆถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยถ้าพอจะมีทุนทรัพย์หน่อยก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาครับ เพราะทุกอย่างเนี่ย มีบริการไว้หมดแล้ว เราเตรียมแค่เงินมาอย่างเดียวก็พอนะครับ นี่นะครับ บริเวณชายหาดก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเลย ตรงตรงที่จุดที่ลุงน้ำตาลถ่ายก็จะเป็นหน้าตาเดียวกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ ไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับ มาครับอากาศร้อนๆได้มาแช่น้ำเย็นๆนะครับ ได้มาแช่น้ำทะเลเย็นๆเล่นน้ำนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ มีความสุขนะครับ แล้วเนี่ย แต่จริงๆอ่ะตั้งแต่ถ่ายมาลุงน้ำตาลก็เห็นว่าเนี่ย ชายหาดตลอดแนวหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับจะมีบังเกอร์ไว้กันคลื่น เมื่อกี้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วค่อนข้างสูงมาก ก็ถ้าใครมาเล่นนะครับที่บริเวณหาดแสงจันทร์เนี่ย ระมัดระวังนะครับอย่าออกไปด้านนอกนะครับให้เล่นบริเวณด้านในที่บังเกอร์บังอยู่บังคลื่นอยู่นะครับ ไป ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูประมาณนี้นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะที่หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับอยู่ในตัวเมืองเลย เข้า จี พี เอส มาว่าหาดแสงจันทร์นะครับเดี๋ยว จี พี เอส จะนำทางมาเองสะดวกสบายนะครับมีบ้านห้องพัก มีร้านอาหารไว้คอยบริการเพื่อนๆ อี พี นี้ลุงน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงน้ำตาลด้วยนะครับสวัสดีครับ